เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่เกม Ghost watchers อีกครั้งครับเรากลับมาแก้ไอ้ Mad Mad Doctor ครับ ไอ้ part ที่แล้วนี่มันมี quest ลับเสริมขึ้นมาทำให้เราเล่นได้ผ่านครับ วันนี้เราจะมาแก้แค้นในด่านที่มันหาง่ายๆขึ้นแล้วกัน <laughs> เพื่อความเร็วในการปราบมัน
ใช่
มาเรามารีหามันก่อนครับขั้นแรกใช่ไหมได้เหมือนกันไหม
มันมียงมันมียงกับเฉลี่ยมึงว่าไงอ่ะ
อืมของกูเฉลี่ย ลองเฉลี่ยแล้วกันตอนนี้วัดแล้ว
เอาลองดู
ใช่ว่ะอุ้ยได้ได้แก้แล้วครับ
เออ
กว่าจะวัดทุกอย่างได้กว่าจะเจอ เจอด็อกเตอร์แล้ว มา
ลง
หวังว่ารอบนี้จะไม่มี
ลงก่อนเลย
quest ลับให้กูต้องปวดหัวอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
นี่ขนาดแบบ quest ไม่เยอะนะเนี่ยก็เต็มกระดานอยู่นะ
เกลือเออเฮ้ยมันสตาร์ทเครื่องแล้ว
เดี๋ยวดูเอง
ต้องหาปืนไปดูดเออ
ว้าย
เดี๋ยวนะต้องมีของปลาด้วย โดนเหรออ๋อโดน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูฟาร์มเอง
ปลาได้เหรอ ติด
มาได้
ติดไอ้นี่อยู่ ได้เหรอ โอเค
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอน้ำห้องไหนวะต้องดูดก่อน
ข้างบนข้างบน
โอเคโอเค อุ้ย โอ้โหไม่งเลยอุ้ยเจอน้ำ
อยู่ไหน
ข้างบนข้างบนช่วยที โอ้โหมันใส่กูยับเลย
ห้องไหนวะ
ข้างบนขึ้นบันไดมา มันจะจุกอีกอะ กันได้ดีกันได้ดี ดูดแล้วดูดแล้ว โอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปแล้ว
ไม่มีของกัน
ใช่เหรอออกเลย <laughs> ออกเลยคบเพลิงแม่งใช้ไม่ได้ เกือบปลาคบเพลิงแล้วตะกี้ ปลาคบเพลิงกูน่าจะตาย
ได้ได้ได้ไหมได้ไหมน้ำเมื่อกี้
เอ่อเดี๋ยวนะ หนังสือเวทผ่านเปิดก๊อกน้ำระเบิดเงินเครื่องลำเรือไฟ
เมื่อกี้ได้น้ำมาปะ
ได้ได้ เฮ้ย
อ้าว
มัน request
โอ้มันรีหมดเลย
<laughs> เราดูดน้ำให้ครบไหม
ไม่เป็นไร
มึงมึงจำได้ว่าห้องไหนว่ากูเดินกูไม่เจอน้ำเลย
อยู่ในห้องชมพู แล้วก็ห้องล้างจาน
ห้องล้างจาน
เอ้ยห้องซักผ้าห้องซักผ้า
ห้องซักผ้าคือที่ไหนวะเนี่ยใต้ดินนะ
ชั้นสองชั้นสอง
โอเคมายัง มึงอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึงหนังสือซื้อหนังสือเวทก่อน มันจะหมดเอานะเนี่ยหนังสือเวทเนี่ย
อือหือเออ ว่าเราดูดน้ำให้เสร็จก่อนปะเพราะมันเดี๋ยวแม่ง request อีกหนังสือหมดงานเข้าเลยนะ
เดินไปเมื่อกี้ได้น้ำมาหนึ่งแล้วใช่ปะ
เออ
เออ
ไหนวะเจอละดูดแล้ว มาทางขวาแน่เลย เฮ้ยมาแล้ว เสร็จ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  ไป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  อุ้ยชิบหายแล้วไม่อย่าออกมา <laughs> ออกมา มันเรียกฝน
เฮ้ยนิดหน่อย
มันเรียกฝนกดได้ด้วยอะ เรียกกูเหลือเท่าไหร่เนี่ย
มันรีแน่เลยเนี่ย
แปดห้า
แต่ไม่เป็นไรแค่เกลือ
เออ ถึง ถึงต้องดูดน้ำให้หมดก่อนนี่ไงถ้างั้นแม่งรียับ
เกลือเรามีเยอะ
น้ำเหลือสุดท้ายแล้ว ทูบลำทูบเหลือเส้นเดียวไม่เอาเลย ซื้อใหม่ กันไว้เดี๋ยวตาย ไปผ่าฝน ผ่าฝน ฝนกด ไปแล้ว เดี๋ยวนั้นเลือดเลือดกูเหลือเท่าไหร่เนี่ยโดนกับดักที่กูตายแน่เลย
เมื่อกี้มันแปดสิบเองน่าจะเหลือหกสิบประมาณเนี้ย
ฮะ มันรีแล้วว่ะ
ปล่อยมันรีไป
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเติมด้วยกัน อ๋อมียาฟรีอยู่โอเค น้ำอยู่ไหนวะน้ำที่
ห้องชมพูนี้
ห้องชมพู อ๋อเจอแล้วโอเค อันสุดท้าย เรียบร้อย
เออกูจะไปเปิดก๊อก
ไปก๊อกน้ำห้าอัน
แม่งรีอีกร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอาบน้ำวะออกมาก่อนดีกูจะเปิด
โอ้โหกูเจอกับดักมาแล้วเนี่ย
โอเค
โอ้ยชิบหายแล้ว
เปิดเงินเปิดเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดิดดิดไอเทสลาไปกันกูจะตายแล้วว่ะ
เออเออเออ
กูสัมผัสได้
เริ่มมึงเหลือสิบ
นั่นไงกูว่าแล้วแล้วกูวิ่งไม่ออก แล้วกูวิ่งไม่ออกตอนนี้
เกลือไฟอยู่ที่มึงเหรอ
ใช่ใช่ กูรอปลามันอยู่เนี่ยถ้ามันมา
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเอาไว้ไว้ไว้นี่
หน้าประตู
เลือดเลือดเลือด
โอเค นี่ไง
เปิดเงิน เปิดเงินสิวะ
ระเบิดเงินไม่มี โหเดี๋ยวมันมันรีไปถึงไหนแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย ทำไมมันรีทีวะตาตาก่อนนู้นวะ
หนังสือเวทอีกแล้วจะหมดอีกแล้วนะเนี่ย
กูว่าเรารวบรวมทีเดียวไปใส่มันใส่มันทีเดียวเลยดีกว่าวะ
หนังสือเวทเปิดก๊อก
เปิดก๊อกค้างไว้ก่อนปะ
ระเบิดเงินอยู่ไหนระเบิดเงินอยู่ไหนอยู่ที่กูเกลือไฟอยู่ที่กู
ขาดอะไรบ้างตอนนี้ เกลือ
หยิบแสงจ้าไปแต่ยังไม่ต้องใช้นะ
แสงจ้า โอเค
หนังสือเวท
ตอนนี้ล่าสุดเกลือแล้วหนังสือเวท เปิดน้ำก่อนปะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว เบิดเงิน
ระเบิดเงิน แม่งสตาร์ทเครื่องอีกแล้ว ปิดกัน
เครื่องลำต้องตอนต่อไปเครื่องลำ
เครื่องลำโอเค
ให้มันใส่กูให้มันใส่กู
เครื่องลำแล้วก็เกลือไฟ เกลือไฟอยู่ไหนวะ
หรือกู
โอ้มันอยู่บน เกลือไฟแสงจ้า ร้อยตุ๊กตา
กูตา
เดี๋ยว
ชิบหายแล้ว
กูไปปักแล้วโยนไว้ไหนวะ เอ้ยนี่ไงเดี๋ยวละ ไปโดนกับดัก
โอ้ยกูจะตาย
อย่าออกประตูนั้นต้องออกอีกประตูหนึ่ง
อันนี้คือเราจับได้เลยเปล่า
คิดคิด ไม่รู้ <laughs> ต้องมาลุ้นกันอีกทีเดี๋ยว
จับได้เลยมั้ง
ปักกิดกัน จับได้เลยเหรอ
มันไม่ต้องปักด้วยเหรอ
เออว่ะ เออเออไม่ต้องไม่ต้องปัก
จับเลย
จับเลย อยู่ไหนวะ
หน้าประตู
ไหนวะ
เออ ไอ้ผีร้าย
หาย เอ้าจับไปได้
เอ้า ต้องทำอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
เว้นลับเหรอ
quest ลับ quest ลับเหรอ
กูว่าใช่เว้นลับ
ชิบหายแล้ว
ปิดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยจับได้แล้วแหละ
จับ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 กูจะตาย
มันอยู่ไหนวะ
ดูยาก่อน
เฮ้ยโอ้โหยังมีแบบมัน night vision กูอีก ถ้ากูถือธูปไว้กูจะรอดไหมเนี่ย
รอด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 ลูกบอลอยู่ไหนอ่ะ
ลูกบอลอยู่ในตัวกู
ตามเลย
หรือมันยังไม่จบวะทำไมมันยังโชว์อภินิหารได้
กูว่าได้มันว่าปลาได้เลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ โอ้โหแม่งเอ้ย
เออ
เรียบร้อย ลงมาอยู่ในโปเกบอล
จับได้แล้วหมอบ้า
เออ
ไอ้บ้า
แม่งยากตรง quest ลับเนี่ย <laughs> หาย